ชาวราศีธนูนะครับในเดือน วันที่1ถึง15 พฤษภาคมนะครับ จะมีเรื่องอะไรที่ท่านต้องรู้บ้างนะครับมาติดตามกับ J Thanut Official ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าชาวราศีธนูดาวประจำตัวไปอยู่ในภพของพันธุแล้วเป็นเกษตราธิบดีแน่นอนความมั่นคงเกี่ยวกับบ้านหรือรถที่ดินนะครับย่อมเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนชาวราศีธนูนะครับ แต่เผอิญว่ามันมีคำว่า ยังไงอะดาวศุกร์นะครับไปกุมอยู่ด้วยในเรือนของพันธุซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอารินะครับแล้วก็ลาภะ นะครับนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับไม่นานเท่าไหร่ก็จะหายนะต้องบอกงี้นะเพราะว่าดาวประจำตัวท่านอยู่ตั้งปีครึ่งนะครับแน่นอนคิดการใหญ่มั่นคงทำอะไรเกี่ยวกับบ้านมั่นคงมี feedback ที่ดีนะครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะครับผมต่อไปดาวการเงินอย่างที่ผมบอกดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปี63อยู่3ปีเต็ม2ปีครึ่ง3ปีเต็มนะ66ก็จะย้ายไปซึ่งก็ส่งผลให้กับ การเงินของท่านจะมั่นคงแข็งแรงมั่งคั่งนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีดาวอื่นอยู่เยอะจะทำให้ท่านรู้สึกวุ่นวายเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้อยู่เดี่ยวๆชิวๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การเงินค่อนข้างจะโฟลว์ขึ้นนะครับผม ต่อไปดาวศาสตร์ชะนะครับก็ไปอยู่ในภพของปุตตะครับสังคมใหม่ๆนะครับเพื่อนฝูงใหม่ๆก็จะเขาเรียกว่ามากมิตรผูกมิตรเข้ามาให้ท่านชาวราศีธนูได้ชื่นใจแต่ในภพของสัชชะเองมีดาวพระอังคารอยู่นั่นก็แปลว่ามาจากเจ้าเรือนวินาศ และเจ้าเรือนของปุตตะแน่นอนบริวารจะส่งผลให้ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหัวจิตหัวใจส่งผลให้ท่านรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะหายเพราะดาวอังคารจะย้ายภายในเดือนนี้แต่อาจจะยังไม่ใช่ต้นเดือนนะครับต้นเดือนนี้เป็นต้นเดือนที่เขาเรียกว่า ยังสบายๆอยู่สำหรับชาวราศีธนูในภพปุตตะนะครับมาดูกันต่อมีดาวอยู่เยอะครับมีดาวอยู่มากมายนะครับมีตั้งแต่ดาวพระพุธดาวพระราหูดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ นะครับดาวพระพุธก่อนเลยมาเจาะลึกเรื่องคู่และเรื่องงานนะครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันนะครับ ดาวพระพุธนะครับอยู่ในปุตตะนะครับการงานอาจจะมีงานให้ทำใหม่ๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับทำให้ชาวราศีธนูมีความ challenge ในตัวเองนะครับผมก็ต้องใช้คำว่าเวลาตอนนี้พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับพูดจาอะไรกับใครก็ดูถ้าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูได้เลยนะครับแล้วต่อไปดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็ไปสถิตอยู่ในภพปุตตะเช่นกันนี่ก็แปลว่าอะไรแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือความสำเร็จที่เกิดจากสิ่งที่ท่านริเริ่ม ได้เห็นดอกออกผลได้ก่อเกิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ้าแขนรับไว้แล้วก็สานต่อนะครับผม ต่อไปที่ต้องระมัดระวังก็คืออะไรคือดาวมรณะนะครับเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะครับก็แค่แน่นอนสุขภาพของ ตัวบุตรหลานท่านเองตัวลูกหลานหรือบริวารลูกน้องอาจจะเจ็บป่วยเป็นไปได้นะครับผม แล้วเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับ ก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่า คือดาวของท่านตอนนี้ไปอยู่ในพันธุก็รู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านอยากจะอยู่แต่กับบ้านมากกว่านะครับแต่สถานการณ์บังคับให้ตัวท่านต้องเดินทางนะครับผม ต่อไปดาวที่เกี่ยวกับปัตตานีหรือคือดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่ในปุตตะแน่นอน คนที่เข้ามารักมาชอบอาจจะเจอกันหลากหลายนะครับเจอกัน เขาเรียกว่าเยอะนะครับมาจากหลากหลายช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์ก็ดีนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นคนอายุน้อยกว่า จะดูดีมากสำหรับชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์นะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้ว ใครที่อยากมีลูกหรือคู่สามีภรรยาชาวราศีธนูเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่ดีในต้นเดือนเลยนะ ก็จะมีการแบบมีลูกมีอะไรเนี่ยโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์สูงนะครับผมต้องบอกงี้เลยนะครับส่วนคนที่เป็นคู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานไม่อยากมีลูก ก็จะมีการพูดคุยกันหรือว่าการงานของท่านและแฟนของท่านจะเริ่มไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับชาวราศีธนูครับโดยรวมแล้วต้นเดือนผมมองว่าดีมากๆนะครับผมดีกว่าปีไหนๆเขาเรียกว่าอาจจะดียาวๆไปเลยเดี๋ยวรอพระมฤตยูย้ายนะครับในช่วงกรกฎาที่มาอยู่ในภพปุตตะเนี่ย จะค่อนข้างโล่งยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่เคยชะงักติดขัดก็จะกลับมาโฟลว์ยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับชาวราศีธนูครับสวัสดีครับ